สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆ คนเลยนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆ ท่านค่ะ พี่น้อง ป๊าด บ่ได้เจอกันยาวนานหลายวันเนาะ คิดฮอดกันอยู่บ่ FC เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ บ่ได้เบิ่งหมอ โอ้ หลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคน FC หมอลำเพชรลำเพลินก็คือสิคิดฮอดหมอเนาะพี่น้องค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้เบิ่งหมอ ใกล้จะได้พบหมอแล้วนะคะ 4 พฤษภา 2567 นี้นะคะ มื้อนี้วันที่ 1 มื้ออื่น มื้อฮือ มื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อหนึ่งนะคะพี่น้อง ยายตุ้มก็คิดฮอดคิดถึง FC ทุกๆ คนนะคะพี่น้อง ก็เลยมาเว้ามาจ๋ากัน มาเฮ็ดคลิปหากันจักคลิปหนึ่งนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เก็บผักหวานค่ะ ลงคลิปเก็บผักหวานนะคะ บางเทื่อก็เฮ็ดคลิปสั้นๆ ค่ะนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ลงใน TikTok บ้าง ในรีลบ้าง แล้วก็ใน YouTube บ้างนะคะพี่น้อง ตามแต่ความสะดวกเนาะ มื้อนี้กะสะดวกกะมาเฮ็ดคลิปประชาสัมพันธ์ซอยหมอลำเพชรลำเพลินอีกคือเก่านะคะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ไผคิดฮอดคิดถึงหมอกะเข้าไปชมไลฟ์สดเนาะ ช่องพ่อบ้านกกว่านะคะพี่น้อง เพิ่นสลับสับเปลี่ยนกันในการเฮ็ดไลฟ์สดนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มฮอดตี 2 ค่ะ ในนั้นก็จะมีแต่นักร้องเสียงดีนะคะพี่น้อง นักร้องยุค 80 90 นะคะพี่น้อง โดยเฉพาะแม่โมโม่ แม่แดง น้องศศินะคะ ปู่เย็น คุณพัด แล้วก็ไผอีกเสียงดี ช่วงนี้นะคะ ปู่เชษฐ์นะคะ เพิ่นพาลูกหลานเพิ่นมาโชว์เสียงเพลง เสียงดีดีพี่น้อง เป็นพระเอกได้เลยนะคะ รู้สึกจะชื่อน้องสุรชัยหรือยังไงนี่แหละเนาะ สุรชัยบ่ คือว่าประมาณนี้แหละเนาะ ยายตุ้มก็ได้เข้าเบิ่งประมาณคลิปสองคลิปนะคะพี่น้อง ที่ได้เข้าเบิ่งเพราะว่าหยัง ตื่นเข้าห้องน้ำค่ะพี่น้อง ตี 1 โอ้ย เพิ่นกำลังพากันร้องเพลงม่วน แม่โมโม่นี่ก็ลำม่วนม่วน เพิ่นเป็นหมอลำเก่าเด้อพี่น้อง แม่โมโม่ น้องศศินี่ก็เสียงดีนะคะ เสียงดีพูดเพราะ แม่แดงนี่ก็ไปอีกสไตล์นึง เป็นหมอลำยุค 80 90 แม่ฉวีวรรณ ดำเนินนะคะ สไตล์นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนค่ะพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินบ่ธรรมดานะคะ แต่ละคนเป็นนักร้องเก่า เป็นหมอลำเก่านะคะ จิตใจดี จิตใจงามนะคะพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็มาซอยกันสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ วันที่ 4 พฤษภานี้เนาะ เล่นอยู่ไส บุญบั้งไฟบ้านดอนฮี ว่าซั่นนะคะพี่น้อง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะพี่น้องเนาะ วันที่ 4 นะคะ เอา ไผคิดฮอดคิดถึงพ่อฮักแม่ฮัก คิดฮอดคิดถึงลูกๆ กะมาลัยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ โอนไปตรงเลยนะคะพี่น้อง จะได้บ่มีปัญหากัน หลายๆ วง ตอนนี้ก็มีปัญหากันเรื่องมาลัย เรื่องอีหยัง โอ้ ดรามงดราม่าเนาะพี่น้อง เอ้า จักอีหยังเนาะ ยุคนี้เนาะ ยุคเบิ่งหมอลำบ่อยากม่วนปานใดพี่น้อง ผู้หนึ่งผัดเชียร์ ผู้หนึ่งผัดคัดค้าน ผู้หนึ่งสนับสนุน ผู้หนึ่งผัดบ่เห็นด้วย จักมันหยัง ยายตุ้มก็เลยบ่อยากเข้าเบิ่งปานใดนะพี่น้องเนาะ มันเด้งขึ้นมาเบิ่งนิดๆ หน่อยๆ พอเจอดราม่าแล้วยายตุ้มก็ออกนะคะพี่น้อง ไปเบิ่งช่องพ่อบ้านใจกล้า กลุ่มบ้านกกว่า ม่วนค่ะพี่น้อง บางคืนเพิ่นก็แหล่ บางคืนเพิ่นก็ร้องเพลง บางคืนเพิ่นก็ลำให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนค่ะ เนาะ บ่ต้องมีดราม่า มันบ่สร้างสรรค์นะคะพี่น้อง ที่จริงแล้วเนาะ ไผมักไผก็เชียร์ผู้นั้น ไผมักวงใดก็เชียร์วงนั้น คือยายตุ้มนี่กะมักหมอลำเพชรลำเพลิน แต่ยายตุ้มกะช่วงหมอลำเพชรลำเพลินบ่ได้แสดงกะ ยายตุ้มกะเลาะหาเลาะเบิ่งวงนั้นวงนี้ค่ะ เบิ่งแล้วกะเบิ่งเพื่อสันทนาการเนาะ อย่าไปเม้นให้มันเป็นอิหยังเนาะ ถ้าเพิ่นร้องม่วนเฮากะย่องเพิ่นเข้าไปก็ได้นะคะพี่น้อง พิมพ์เข้าไป ร้องเพราะจัง แสดงดีจัง ดูแล้วสนุกจังเลย อะไรแบบนี้ เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกๆ วงนะคะพี่น้องนะคะ คนเฮาเนาะ อยู่นำกันบ่ฮอด 100 ปีจักคนดอกคู่มื้อนี้ 60 70 ก็ตายจากกันแล้วค่ะพี่น้อง รักกันไว้แหละดีเนาะ เป็นศัตรูกันไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง มันบ่สร้างสรรค์ดอก มันไม่จรรโลงใจเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันไว้นะคะ รักกันไว้ดีที่สุดนะคะ คิดบวกไว้ ชีวิตเราก็มีความสุข แล้วมันก็ไม่มีอะไรมาทำให้คิ้วเราผูกโบ หน้าตาเราก็จะสดใสนะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้ยายตุ้มกะมาเฮ็ดคลิปนะคะ บอกหลานไว้สองคน ตอนนี้มีหลานสองคนแล้วได้พี่น้อง ก่อนหน้านี้มีหลานหนึ่งคนนะคะ หลานชาย ตอนนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นสอง เมื่อกี้บอกไว้ว่าไม่กวนยายนะ ยายจะมาทำคลิป เพิ่นกะโอเคนะคะ สองคนกำลังเล่นน้ำอยู่ทางใต้ อันนี้ขึ้นมาเฮ็ดคลิปอยู่ชั้นสองค่ะพี่น้อง เปิดแอร์ มันฮ้อนค่ะพี่น้อง 40 องศาทุกมื้อเลย สกลนครก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา ดูแลสุขภาพเด้อ กินน้ำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ยายตุ้มก็เล่นน้ำนำหลานมื้อละสองรอบสามรอบเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อาบน้ำแล้วก็ปะแป้งขึ้นมาเฮ็ดคลิปนะคะพี่น้อง คึดฮอด คึดฮอด FC ไทเฮานะคะเนาะ สนับสนุนกันนะคะ บัตรราคา 199 คะแนนเด้อ เพิ่นมีศิลปินรับเชิญนะคะ นกพรพนา ยายตุ้มมักนะ นกพรพนานี่ เจ้าของเสียงเพลงอัน คิดฮอดสาวลาวเนาะ แล้วก็เพลงนี้ไม่เพราะนะคะ ดีใจและได้รับจดหมายน่ะเนาะพี่น้อง เพลงเพิ่นหมอลำก็เอาไปร้องหลายเพลง หลายวงนะคะพี่น้อง แล้วก็เพลงนี้ไม่เพราะนี่ยายตุ้มมักนะคะ เพลงนี้ไม่เพราะ ใครหนอโทรไปขอฟัง ดีเจก็ชอบเปิดจัง ไม่ฟังก็ยังได้ยิน แว่วตามลมมา เนื้อหาชวนน้ำตาริน คนช้ำรักไม่อยากได้ยิน ชวนให้ได้กลิ่นความหลัง อันนี้คือชื่อเพลงว่าเพลงนี้ไม่เพราะ ยายตุ้มมักมักค่ะพี่น้อง แล้วก็เสียงจากสาวลาวนะคะเนาะ หมอลำก็เอาไปลำ เอาไปร้องเกือบทุกวงค่ะ ดีใจและได้รับจดหมายเขียนจากอะไรเจ๊งจากสาวลาว อันนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ หลายๆคนก็ร้อง เราจะได้พบกับนกพรพนานะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นนักร้องดังในอดีตนะคะพี่น้องเนาะค่ะ นกพรพนานะคะ เสียงดีนะคะ เพิ่นก็จะมารับเชิญในวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะ ก็สนับสนุนกันเข้าไปเหมือนเดิมนะคะพี่น้องไทเฮาเนาะ บัญชีเลขที่ 115 358 5888 อภิรดี ยุบลเนา กสิกรไทย เช่นเดิมค่ะพี่น้อง ไผมีน้อยก็ซอยน้อย ไผมีหลายก็ซอยหลาย ไผบ่มีก็ถ้าบัตรครึ่งราคา บัตรแจก หรือถ้าเบิ่งในช่วงไลฟ์กลุ่มเปิดก่อนที่จะเข้ากลุ่มปิดอันก็ได้เนาะ หมอลำเพชรลำเพลินเล่นนานอยู่ได้ค่ะ กว่าจะเข้ากลุ่มปิดก็บางครั้งก็ช่วงตลก บางครั้งก็ช่วงแม่พร ช่วงแม่พร โชว์แม่พรออกมา แล้วจั่งได้เข้ากลุ่มปิดค่ะ ลำเรื่องต่อกลอน ช่วงนั้นถึงได้เข้ากลุ่มปิด ก็รอชมตอนนั้นก็ได้นะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ช่วงนี้งานบ่หลายนะคะพี่น้อง รู้สึกเดือนนี้จะมีประมาณสี่งานมั้งคะ นะคะ แล้วก็ 22 ก็รอปิดวงนะคะพี่น้องเนาะ สนับสนุนวงตั้งใหม่ สนับสนุนน้องๆในวงนะคะ สนับสนุนวงก็เท่ากับสนับสนุนศิลปินทุกคนเนาะ วงจะได้เดินได้ มีค่าใช้จ่ายในการไปพัฒนาในฤดูกาลที่ 4 ในฤดูกาลหน้านะคะพี่น้องเนาะ เจอกันใน ค่ำคืนของวันที่ 4 พฤษภาคมในไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ ยายตุ้มก็สิได้เข้าไปเจอกับ FC ไทเฮาทุกๆคนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ยายตุ้มก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาคิดฮอดคิดถึง FC ยายตุ้มนะคะ แล้วก็มาประชาสัมพันธ์บัตรกลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 4 พฤษภา 2567 เล่นอยู่บ้านดอนฮี เลิงนกทา ยโสธรค่ะพี่น้อง งานบุญบั้งไฟเนาะ เจอกันนะคะ ทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยายตุ้มมีเวลาบ่หลายค่ะ บ่ได้ไลฟ์สดนะคะพี่น้อง มีหลานมาแล้วสองคนแฮงเต็กค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้มีเวลาที่จะได้มาเฮ็ดคลิปเนาะ มื้อนี้กะโชคดีอยู่ค่ะ เพิ่นอนุญาตค่ะ เพิ่นเล่นน้ำอยู่ทางใต้ค่ะพี่น้อง ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ก่อนจากกันก็เช่นเคยนะคะ ขออวยพรให้ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพนะคะพี่น้อง ช่วงนี้มันร้อนค่ะ เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรกนะคะพี่น้องเนาะ กินน้ำหลายๆนะคะพี่น้อง แดดฮ้อนก็จะไปออกกลางแดดอย่างๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ยายตุ้มก็เพิ่งฟื้นได้นี่ 3-4 มื้อก่อนนี่ โอ้ย นอนซม 3 มื้อค่ะพี่น้อง ไข้หวัดใหญ่เล่นงานอีกแล้ว เพิ่งฟื้นนะคะพี่น้อง เพิ่งฟื้นได้มื้อสองมื้อนี่แหละค่ะเนาะ พี่น้องกะดูแลสุขภาพค่ะ แล้วกะคิดดีพูดดีทำดีนะคะพี่น้อง สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะมีความสุข นอนก็นอนหลับสบายใจนะคะ บ่มีหยังมารบกวนในสมองเฮานะคะพี่น้อง เอา เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปคิดถึงกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ